สวัสดีครับนักเรียนทุกคน พบกับครูทีสอนคอมนะครับสำหรับในวันนี้นะครับเราอยู่กันในโปรแกรม Adobe Photoshop CS6 นะครับสำหรับวันนี้นะครับครูทีก็จะมาสอนเกี่ยวกับ Panel ที่สำคัญแล้วก็นิยมใช้กันนะครับ Panel คืออะไรนะครับ Panel ก็คือหน้าต่างย่อยนะครับ ที่รวบรวมคุณสมบัติการทำงานของเครื่องมือต่างๆให้นะครับ เราสามารถเลือกปรับแต่งการใช้งานได้ง่ายๆนะครับ โดยไม่ต้องเปิดหาแถบคำสั่งอีกต่อไปใน Photoshop นะครับ จะมี Panel จำนวนมากนะครับ เช่น Panel สำหรับการเลือกสี Panel สำหรับการปรับแต่งความสว่างนะครับ เป็นต้นนะครับ Panel เหล่านี้นะครับมีหน้าที่ที่แตกต่างกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เราจะเปิดปิด Panel นั้นยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับก่อนอื่นนะครับ นักเรียนก็ต้องเปิดโปรแกรม Adobe Photoshop CS6 ขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นการเปิดปิด Panel นะครับทำได้โดยให้นักเรียนนะครับไปที่เมนูคำสั่ง Windows นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ Windows นะครับ ข้างๆ Help ตรงนี้นะครับ จากนั้นคลิกเมาส์ซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะแสดงนะครับ ตรงแถบนี้ทั้งหมดนะครับคือ Panel ที่ต้องการให้เปิดหรือปิดนะครับ สมมุติว่าครูทีจะเอา Panel History นะครับขึ้นมานะครับ Panel History ก็จะขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับเอา Layer ขึ้นมาอีกหนึ่งอันนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นกรอบ Panel ที่เราเปิดขึ้นมานะครับ ในแต่ละ Panel นะครับจะมีคำสั่งของตัวเองควบคุมอยู่นะครับ ให้เราคลิกดูคำสั่งตรงที่มีลูกศรชี้มาทางด้านขวานะครับ แล้วก็มีขีดขีดแล้วก็มีสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะครับนี่ก็สามารถดูคำสั่งย่อยของPanel Layer ได้นะครับการยุบ Panel เป็นไอคอนนะครับ ก็สามารถทำได้โดยคลิกที่ลูกศรที่มันชี้มาทางด้านขวาตรงนี้นะครับมันก็จะกลายเป็นไอคอนอยู่ข้างๆตรงนี้นะครับ ถ้าเรา นำเมาส์มาวางตรงขอบของ ไอคอนตรงนี้นะครับ จากนั้นคลิกเมาส์ซ้ายแล้วก็ยืดออกมานะครับ ก็จะสามารถ ขยายไอคอนได้นะครับ ว่ามันคือ panel อะไรนะครับ ถ้าเราอยากให้มันขยายออกมาเต็มๆก็คลิกที่ ตรงลูกศรและชี้มาทางด้านซ้ายนี้นะครับ ก็จะเป็น รายละเอียดทั้งหมดของ panel ที่เรามีอยู่นะครับ หากนักเรียนต้องการจะย้ายกลุ่มนะครับ ย้ายกลุ่มของ Panel หรือว่าย้ายตำแหน่ง Panel นะครับ ให้นักเรียนนะครับคลิกนะครับ เลือก Panel ใด Panel หนึ่งนะครับ สมมุติว่าครูทีเลือกที่ Panel Layer นะครับ จากนั้นครูทีก็คลิกเมาส์ซ้ายค้างแล้วก็ลากมันออกมาครับ ก็จะสามารถ เพิ่ม นะครับ นำเอาออกมาตรงนี้ได้นะครับ เราก็สามารถสลับตำแหน่งได้นะครับ ถ้าเราต้องการให้ layer ให้ต้องการ Panel ไหนนะครับ เราก็คลิกเมาส์ซ้ายค้างครับ แล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งได้ครับนำไป วางตรงด้านบนของอีก Panel หนึ่งนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนตำแหน่งได้ตามความต้องการนะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับครูทีจะ ยกตัวอย่าง Panel ที่นิยมใช้กันนะครับ มีดังต่อไปนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับครูทีขอเปิดรูปขึ้นมาสักหนึ่งรูปก่อนนะครับ background bokeh นะครับ อันแรกเลยนะครับ อันแรกเป็นตัวนี้นะครับ ชื่อว่า Navigator นะครับ ใช้ปรับมุมมองของภาพนะครับ โดยนะครับเลือก บริเวณนะครับที่ต้องการนะครับ เป็นการย่อขยายภาพนะครับ นี่เป็นการย่อขยายภาพเนาะ ต่อไปครับ ตัวที่2นะครับ ตัวที่2 Panel ที่2ก็คือ Color ครับ ตัว Color นะครับเป็นการกำหนดสีพื้นหน้าแล้วก็สีพื้นหลังครับ คือตรงนี้ครับ ตรงนี้คือ foreground นะครับ foreground คือสีพื้นหน้านะครับ foreground คือสีพื้นหน้า นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงข้างหลังคือสี background นะครับ background คือสีข้างหลังนะครับ สามารถเลือกสีได้ตามต้องการนะครับ ตรงนี้สามารถเอา เมาส์เลื่อนไปแล้วก็จิ้มสีที่เราต้องการได้เลยนะครับ ต่อไปครับตัวที่ 3 ครับคือ Swap นะครับ ตัวนี้ครับข้างๆ Color นะครับคือ Swap นะครับ ตัวนี้ก็เลือกสีได้เหมือนกันครับ เป็นชุดสีสำเร็จรูปนะครับกำหนด มีสี ต่างๆกำหนดมาให้เราแล้วนะครับ ต่อมานะครับตัวที่ 4 ครับ ตัวที่ 4 คือ สไตล์นะครับ ใช้สำหรับกำหนดการตกแต่ง รูปแบบต่างๆนะครับ เช่นการตกแต่งสีให้กับรูปแบบของข้อความนะครับ เช่นครูทีจะ เลือก Horizontal Type Tool มานะครับ จากนั้นครูทีก็จะลองพิมพ์ไปสักหนึ่งประโยคนะครับ จากนั้นครูทีก็จะเลือกสไตล์ครับ คลิกที่สไตล์ตรงนี้นะครับ ก็จะปรากฏ ลักษณะนะครับ สไตล์ ที่เราเลือกไว้ครับ แบบนี้นะครับ Panel ต่อไปนะครับก็คือ Panel ตรงข้างสไตล์ตรงนี้นะครับ Adjustment ครับ ตัว Adjustment นะครับเป็นการตกแต่งสีให้กับรูปภาพนะครับ เพื่อแก้ไขข้อบกพร่อง หรือว่าสีที่มันเพี้ยนนะครับ อย่างเช่นนะครับครูทีคลิกที่ layer ของ ภาพ background นะครับ จากนั้นเลือกที่ Bright and Contrast นะครับ ถ้าเราปรับ Bright ให้มันมากขึ้นมันก็จะสว่างขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็คือความคมชัดนะครับ Contrast ก็คือความคมชัดนะครับ Level คือระดับความสว่างแล้วก็ความมืดนะครับ ถ้าเราคลิก เมาส์ซ้ายตรงลูกศรตรงนี้นะครับ ความสว่างก็จะเพิ่มขึ้นครับ ถ้าเราคลิกจาก ด้านขวานะครับ เลื่อนลงมา ทำให้รูปภาพก็จะมืดลงนะครับ Panel ต่อมาก็คือ Layer นะครับ ใช้ควบคุมการใช้งาน Layer ต่างๆนะครับ สมมุติว่าตอนนี้ครูทีอยู่ที่ Layer ของตัวอักษรนะครับ ก็จะย้ายได้เฉพาะตัวอักษรครับ Panel ต่อมานะครับก็คือ Panel History นะครับ Panel History นะครับเป็นการเก็บรายละเอียดต่างๆ ในขั้นตอนการทำงานที่ผ่านมานะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกในการย้อนกลับไปทำนะครับในสิ่งที่ผ่านมานะครับในที่นี้ครูทีคลิกไปนะครับจนถึงตรงนี้นะครับครูทีสร้างตัวอักษรขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการเปิดปิด Panel แล้วก็ Panel ที่สำคัญสำคัญนะครับที่นิยมใช้กันนะครับ ก็มีอยู่ 7 อย่างด้วยกันเนาะยังไงแล้วก็อย่าลืมเอาไปฝึกทำฝึกใช้กันดูนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ครูทีจะเอาลงไว้ให้ในครั้งต่อไปนะครับผมสำหรับเนื้อหาของวันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไป สวัสดีครับ